โอ้คนเดิมนะ วันนี้มันอยู่กันในแมปพ่อมด ผมจะมาพาไปหาวัสดุอุปกรณ์ที่มันแอฟแบบเป็นอุปกรณ์ลับอะผมจะไปหาอันแรกก็คือ เป็นโอ้ย หยุด นี่คือเป็นทางนี้และถ้าพวกเรากินแล้วก็จะเป็น skin นี้ครับจำได้เหมือนผมชอบดูช่องเขาอยู่นะเขาเนี่ย skin เนี้ยผมชอบมากเลย แล้วก็ท่าวิ่งก็ด้วย แล้วก็ท่ายืน ท่ายืนจะดูเท่กันนี้ไหมเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับต่อมาก็ไปตรงนี้ใช่ไหมไอ้ตอนที่อัปเดตใหม่นี่คือตรงตรงข้างๆภูเขาไฟนี่เป็นพอพอนูบนะ แต่ตอนนี้อนูเขาไปสร้างแล้วก็เลยเอานี้มาไว้แทน คืออะไรก็ไม่รู้สองพันสิบเอ็ดหรอ คืออันนี้มันกินแล้วไม่มีอะไรเลยนะลงก่อน ลงค่อยๆลงมา ติดบักดินอีกแบบนี้ก็ติดดินบ่อยอยู่เกิน เนี่ยมันกินแล้วไม่มีอะไรเลยนอวินยากแค่เนี่ยโอ้ยกินดูให้ละกินแล้วไม่มีไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ผมขี้เกียจปรุงยาบินแล้ว จริงๆนะผมจะบอกให้มันไม่กินแล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ชิ้นที่สองก็พวกเราก็จะได้บินจริงๆแล้ว แต่ผมจะไม่กินนะก็คือ น่าจะเป็นอัปเดตล่าสุดของผึ้งนี่แหละ แต่ผมจะไม่กินเพราะผมขี้เกียจไปปรุงยาใหม่ เข้าไปต่อมาก็ไอ้หมวก หมวกไอ้หมวกนี้เก่ามากเลยนะ มาตั้งแต่ครั้งแรกที่มันมา เนี่ยมาอันแรกเลยแหละกินแล้วก็จะได้ ถึงมันจะเป็นสีม่วงก็งงๆ ผมไม่รู้ทุกอันมันต้องเป็นสีดำไม่ใช่เหรอ นี่นี่อันนี้ skin ตัวนี้ อันนี้คือ skin แรกเลยนะเนี่ยของ Roblox อ่ะ อันนี้กินไปซะ <laughs> bug อยู่นั่นแหละ เออ ใช่ แล้วก็อยู่นิ่งๆ ไม่ต้องว่ายไปไหน <laughs> ว่ายอยู่ที่ก็ที่ เออ ใช่ว่าย หน้าเออเออตลกอ่ะ ไปที่ต่อมาก็เดี๋ยวแป๊บโอ้ย กระตุกจัดเลย แบตผมใกล้หมดแน่เลย โอเค งั้นก็จะรีบๆกันเลย อ่ะ นี่ผมไม่ได้เปิดเพลงเอาไว้นะ เพราะว่าคราวที่แล้วใหม่ คือแบบแทบไม่ได้ยินเสียงผมเลย อ่ะ กลับมาแล้วก็ใส่ เดี๋ยวเดี๋ยวลืมเอานี้ออก อย่างน้อยอันนี้ก็เป็นสีดำอ่ะ กินแล้วเป็นตัวที่ผมชอบที่สุดเลย เสื้อแบบเสื้อ เสื้อแบบที่ผมชอบที่สุดเลยตัวเนี้ย แล้วไอ้โปสเตอร์ข้างหลังนี้ก็น่ารักด้วย โอ้โห กระตุกมาก คือกระตุกมากทำอะไรไม่ได้แล้วเนี่ย เครื่องผมเนี่ย เราไปที่ต่อมากัน โอเคที่ต่อมาก็อยู่ตรงนี้นะโอ้ย บีสโอ้ย โอเคไปกันเลยจำได้ผมเคยดูคนนี้อยู่โอ้ยขึ้นไปขึ้นไป เออลงน้ำนี่เป็นสิ่งที่ผมเกลียดที่สุดเลยเอ้ยเวลาว่าผมบินอยู่เนี่ย ดูอยู่นี่ไง โอ้ยกระตุกจังเวลากลับมาผมกระตุกทุกครั้งเลย ไม่รู้ทำไม โทรศัพท์ผมของมันพื้นที่น้อยแหละ โทรศัพท์ผมโหลดเกมได้แค่นิดเดียวนี่ skin อย่างเท่อะแล้วผมดูเขาอยู่แต่เขาเหมือนจะ ลืมใส่แว่นตาคงจะเป็นตัวปลอม แล้วตัวจริงต้องมีแว่นตาสิใช่ป่ะแล้วก็อีกคนนึงเป็นผู้สร้างเลย แต่ในแมปแรกๆนะ พวกเราผมเคยแบบ ปรุงน้ำยาแล้วพุ่งขึ้นไปอ่ะ มันจะมี Roblox อยู่มันจะเป็นรูป Roblox อะให้พวกเราบินสูงๆอาจจะเห็นก็ได้แต่ตอนนี้คือเขาลบทิ้งไปแล้วนะ คือ ไม่รู้เขาลบทำไมแล้วเขาก็ย้ายอุป มันก็มีที่ อุปกรณ์ลับอยู่ด้วย อยู่ในนี้ นี่ไง คือหมวกมันเป็นหมวกวอลลัสของผู้สร้าง นี่ผมจะให้กินกินดีๆปึ๊บมันก็จะเป็นผู้สร้างวอลลัสเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมมีคนเอาอะไรมาให้อ่ะกินกิน อะไรเนี่ย
Oh, yeah, this is good.
โอ๊ยอะไรเนี่ยโอ้ทางเถอะ โอ้โห แบบโอ้ยต้องปรุงยาใหม่ก็อยู่ดีแหละ เฮ้ยทำไมอันนั้นขยับได้ตกใจ โอเค ก็เอา อันนี้ บวกกับพ่อมด อ่า ก็ลบทิ้งไปเลยอ่า กินหวังว่าจะไม่ต้องปรุงเอาใหม่อีกนะขี่ไม้กวาดไปเลยขี่ไม้กวาดเป็นพ่อมดเถอะ อืม จะลองวนไปมานะ ทำไมตรงนี้มันยังนับอยู่อ่ะ เฮ้ยเขาเอาออกไปแล้วไม่ใช่เหรอ ทำไมมันนับอยู่อ่ะต้องมีบอสอีกอันนึงเนี่ยเลย อ๋อคงน่าจะเป็นบอสอันนั้นแหละมันนับด้วยเดียวกันอ่ะ พาไปเจอหัวลิงหัวลิง แต่ผมว่า อยากรู้ทำไมเขาไม่มีบทพูดให้สองตัวเนี้ย เนี่ยเนี่ยสองตัวเนี้ยผู้น่าสงสารเนี่ยได้แต่ยืนมองกองไฟ เป็นชาติ ขนาดเปลี่ยน skin ก็ต้องยังยืน ไฟน่าสงสาร นี่ทำไมตัวนี้ไม่ใส่เสื้อเนี้ย เนี่ยตลก อืมดูดิ ผสมกันมั่วตัวเนี่ยนี่โอเคนี่ เป็นลิงเอ้าไม่ขี่ไว้ก่อนจะทำนี้เลยเหรออ๋อคงเป็นบั๊ก โอเคผมไปต่อแล้วไปเอา ไปเอาอันนี้คือซ่อนซ่อนมากโคตรซ่อนเนียนอะเขาว่าเล่น Roblox เขาไม่ชอบซูมกันใช่ปะแต่ผมชอบไงและ นี่ไง อยู่นี่ไง หิน หินอะไรยิ้มดิ แล้วก็จะเป็น skin ซึ่งหายากมากเลย นี่ไงก็จะเป็นอย่างนี้แล้วผมก็จะไปเอา skin สุดท้ายที่ผมจะมาโอ้ย ติดอะไรเนี่ย เป็น bug อะไรเนี่ยโอ้ย ผมเกลียดถูก bug เลยเนี้ย โอ้ยผมเกลียด bug นี้ที่สุดแล้วอันนี้ผมจำได้แล้วมันคือ bug มุมมองเปลี่ยนผิดรูปผิดไทย พวกเราต้องอยู่นิ่งๆถึงจะเป็นมุมมองโอเค ก็กลับไปแล้วก็ใส่ กดอันนี้ก่อนโอเคแล้วก็ใส่ลงไป แล้วก็กิน กินมันลงไปเอ้ยไม่ใช่มาไอ้แกกิน จะกิน แต่มันก็กินก็อยู่อย่างนั้นนี่ไงบีนส์ แล้ว skin ก็จะเป็น ตามพวกที่ใส่อยู่ดี งั้นจบคลิปคลิปไปเพียงแค่นี้แล้วครับบ๊ายบายครับ